ตอนนี้ครับเราอยู่คลองสิบสาม
ครับเอ้ยตรงนี้เขาเรียกน่าจะประมาณสิบสามสิบสี่ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้แหละ
เพราะไอ้ตลาดต้นไม้มันคือคลองสิบห้าอยู่ข้างหน้า
แล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงเนี่ยจะเป็นบะหมี่โหน่งคอฟฟี่แล้ว
บะหมี่โหน่งคอฟฟี่รวมเลยกาแฟด้วยบะหมี่ด้วย เฮ้ยแล้วเขาเปิดจังวะบะหมี่เขาแต่ไม่ไกลจากนี่ถูกป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไอ้บะ บะหมี่เปิดแล้วแต่ว่าโหน่งคอฟฟี่เนี่ยไม่รู้ว่าเปิดหรือยังใช่
เสร็จหรือยัง
แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
อืม ครับ
ที่ดูช่องเราเนี่ยแหละแล้วเมื่อสักแบบสามปีที่แล้ว
อืม โดยประมาณโดยประมาณ
โดยประมาณสามปีที่แล้วเราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแต่ว่าเราต้องมาแก้แผลครับ
อ่า
คือไฟล์เนี่ยไม่รู้หายไปไหนนะครับ
หาหาไม่เจอ
คือแม่งหาไม่เจอคือแบบเหมือนไม่เคยถ่ายมาก่อนในชีวิตนี้นะ
งงเหมือนกันกล้องใหญ่ด้วย
งง ใช่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวงจรของชีวิตไม่ได้มาแถวนี้เลย น้อยประมาณหนึ่ง
อืม
แล้วก็เราก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะเรามากินร้านเพื่อนเราแล้วมาถ่ายเนี่ยแต่ยังไม่ได้อัพ
อ่า
เสียดายอยากจะแนะนำร้านเพื่อนเราเนี่ยให้ได้รู้จัก
ครับ
แต่ไม่รู้วันนี้เขาจะอยู่หรือเปล่า
อ่าใช่ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ะ
มูฮัมหมัดรสเด็ด เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่เป็นตำนานของเส้นนี้เลยนะใช่ป่ะใครไปใครมาต้องแวะอันนี้แหละ
เออใช่ ลงสะพานมาอยู่ซ้ายมือเลย
ลงสะพานมาซ้ายมือแล้วก็แวะมาเลยข้าวหมกอาซุปหางวัวเขาบอกว่าซุปหางวัวเด็ด
ครับ อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมขอเน้นไปที่ซุปได้ไหมแต่ไงข้าวหมกมีอยู่แล้ว
ข้าวหมกมีเอ๊ะเหมือนมีข้าวมันไก่ด้วยข้าวมันสักอย่างแต่แต่ต้องไปดูนะเดี๋ยวเผื่อได้หรือเปล่าเพราะไม่ได้มานานไง
ใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะ ใช่
น่าจะมีเมนูอะไรอื่นมา
อ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่ามีเมนูอะไรให้เราได้ลองกินบ้าง
อ่า
นะครับไป
หมดเหลือแต่ซุปไก่
เหลือซุปไก่ครับ
ซุปเนื้อหมด
มาครับเหลืออะไรมาจับมาเลยครับ
อ่าเอาซุปที่เหลือแล้วกันครับแล้วก็ข้าวหมกเนื้อหมกเนื้อยังอยู่
เนื้อได้ครับ
อ่าหมกเนื้อ
หมกเนื้อต้องเอาเนื้อเปื่อยยังมีอยู่ไหมครับ
ได้อยู่ครับ
กะเพรา
ได้ครับ
กะเพราเนื้อเปื่อยราดข้าว
อ๋อ
นี่โดนเลยไหม
โอ้โหนี่ถ้ามีซุปเนี่ยผมอยากจะกินซุปไก่กับพวกซุปหางโอ้โห
น่องอ่ะ เนอะ
หรือว่า
มันถึงเนื้อสเต็กได้
อ่าสเต๊ะมาครับ
สเต๊ะเนื้อสเต๊ะลูกชิ้นเนื้อครับสองไม้
ก๋วยเตี๋ยวแกงนี่ถือว่าของเด็ดที่นี่ไหมใช้ได้อยู่
ใช่ใช่ครับ
ลองดูครับลองดู
คู่ๆกันไป
เตี๋ยวแกงสักหนึ่ง
ลองดูครับ
แกงแกงเนื้อหรือ
ต้องกินเส้นอะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่เขากิน
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเส้นเล็ก
เส้นเล็กเนื้อหรือไก่ครับ
เส้นเล็ก
ได้ทั้งคู่เลย
เหรอไอ้เหี้ยอะไรอยู่วะ
อ่าอ่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะทานเนื้อ
อะไรเหรอ
อ่ะเนื้อครับเนื้อ
มาครับ
เฮ้ยเราก็มาไม่ช้านะอุ้ยบ่ายว่ะ
ไม่ช้า แต่บ่ายเอง
เที่ยงกว่า
ถึงสิบเอ็ดโมงจะดีกว่า
ใช่ครับก่อนเที่ยงใช่
ก่อนเที่ยง
ประมาณนี้ก่อนครับ
ก็
คือห้ามเลยเที่ยงนะครับถ้าเลยเที่ยงมันจะหมดเกลี้ยงเลยซุปหางวัวแสดงว่าเด็ดจริง
อ่า ซุปทุกอย่างอ่ะที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยทั้งหางเนื้อน่องก็ใส่หางได้
เหรอแต่ซุปไก่เนี่ยไม่รู้ว่าซุปไก่ที่นี่
ใช่ จะเป็นอย่างไร
ใช่เพราะว่าซุปไก่กับซุปหางวัวเนี่ยน้ำแม่งจะคนละน้ำกันเลยนะ
ใช่ไง
อ่ะเดี๋ยวรอ
หรอ กะเพราเนื้อเปื่อย
ไอ้เหี้ยเหมือนคุณจะชอบว่ะ
มีสิทธิ์สูงว่ะ
เหมือนโหดว่ะนี่สูตรนี้คำศัพท์เหมือนโหดว่ะ
โหดอีกแล้ว
สงสัยเราต้องทำคอลเลกชันนี่แล้วว่ะสติกเกอร์ลายเอามาสติกเกอร์ลายมาเพื่อนๆสติกเกอร์ลายมาเพราะรวมคำศัพท์ตอนนี้คำศัพท์เยอะมาก
อ่าดีนะ ครับสติ๊กเกอร์ไลน์คำสั่ง
แต่ว่ามีเวอร์ชันแรกไปแล้วไง
อ่าเออ
ใช่ป่ะล่ะสามแจ๊บอะไรบ้างอย่างเงี้ยเฮ้ยน่าสนใจ อันนี้ผมอยากให้คุณเห็นมากเลยว่ะดู ดูเนื้อเขาดิ
ลายเนื้อเนี่ยลายเนื้อ
เฮ้ยแสดงว่าเนื้อไม่ใช่เนื้อแบบบ้านๆนะเนี่ยดูดิ
ถ้าใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยเลยเนี่ย
โหผมเหลือไว้ให้คุณดีกว่าอันนี้เพราะว่าทางคุณผมอยากจะผมเห็นไอ้นี่แล้วมันเหมือนมาแบบแซงทางโค้งไงก็ไม่รู้ว่ะ
ได้ฮะ มีสิทธิ์สูงนะมีสิทธิ์สูงนะ
มีสิทธิ์สูงว่ะ
ยังไม่ต้องจิ้มเนี่ย
เหมือนไม่ต้องว่ะ
แต่เนื้อหอมเลย
โอ้เบสโอ้อันนี้เบส
โอ้ มันดีมากมันเนื้อโคตรหอมเลย
อืมเฮ้ย
ดูดู
ใครที่ไม่ชอบเนื้อสเต๊ะที่มันออกหวานอ่ะร้านนี้ใช่เลย
อืม
อันนี้มันจะกลมกล่อมหอมไม่กลิ่นเครื่องเทศที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่อันนี้ขมิ้นเหรอ
พวกไอ้ ขมิ้นแล้วมีลูกกระวานอะไรพวกนั้นป่ะ
อืม
อ่า
อันนี้ครบเลย
อืม
อืม
จิ้มป่ะเมื่อกี้จิ้มมายังยังเนี่ย
อืมครบดี ยังยังยัง ผมขอจิ้มทีนะ
อืม
โอ้โหเนี่ยผมว่าแล้ว
ผมจิ้มแล้วโหด
ผมว่าแล้วเมื่อกี้ตอนที่เขาเอามาวางอ่ะมันหอมแปลกๆไง
อืม
อือหือ
จบ
แล้วคุณข้ามมาตรงนี้ครับดูเนื้อครับ ดูเนื้อที่เขาให้มาครับ
วาย
เฮียเอ
เอ้ยวาย้เลยอ่ะวายเลย
ยยังไงดีวะ เริ่มยังไงดีวะ
ต้องกินกับข้าวแหละต้องกินกับข้าวลองเช็คข้าวก่อนลองเช็คข้าวเพราะว่าคนจะรู้อยู่แล้วว่าข้าวเข้าทางคุณหรือเปล่า
ข้าวก่อนไหม ขอข้าวก่อนขอข้าวก่อน ขอข้าวก่อน วันนี้เราจะไปด้วยกันกับร้านที่เป็นมุสลิมสองหรือสามร้านนะ
สองผมมีอีกร้านหนึ่ง
แต่ไม่รู้ถ่ายวันเดียวกันป่ะนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ
อ่า
<laughs> เอางี้ผมไม่จิ้ม
ได้
ขออย่างนี้เลยนะขอไม่จิ้มนะแล้วก็กินกับข้าวเพราะเมื่อกี้ข้าวเนี่ยหอมแล้ว
แอบจิ้มอยู่หอม ตัวเด้งตัวเด้ง อุ้ยข้าวหมก ในดวงใจปะเนี่ย
High-end เข้าไปอีกเฮ้ยเขาทำเนื้อโคตร high-end อ่ะเฮ้ยพี่ เฮ้ย
เสียดายตอนนั้นเรามายังเป็นครัวบ้านๆเลยตอนนี้ทำครัวเป็นร้านแล้วนะ
เนอะขออีกทีนะขออีกทีนะ
ได้ฮะ
อือ
ข้าวหมกต้องสั่งอีกแล้ว
ดีมากเฮ้ยเรื่องมันอร่อยมากเลยว่ะ
อย่างนั้นซุปไก่ประมาทไม่ได้เลยถ้างั้นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยครับ
น่องสะโพก
นี่ประมาทไม่ได้ครับ
ประมาทไม่ได้ฮะ
ด้วยประการทั้งยวง
ทั้งปวงฮะ
<laughs> ร้านแรกก็เล่นให้เขาแล้วนะ
ครับผม
เฮ้ย ประมาทไม่ได
ไม่ได้เลย
้
ต้องเอื้อมไปแตะเลยอ่ะ
น้ำ น้ำมี body โอ้โหเต็มไม้เต็มมือ
ครับมีเนื้อมีหนัง
นี่กินกลางตลอดตัว แล้วที่เขาให้มาไม่น้อยนะครับอันนี้ชิ้นส่วนของไหนสะโพก
น่องสะโพกครับน่องติดสะโพก
น่องสะโพกครับน่องแล้วก็สะโพกอีกสองชิ้นครับ
คือเป็นส่วนที่ผมมักเลยแหละ
คุณมักของผมไม่พอครับของผมมักมีองค์แปดนี่
อ๋อ
นี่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 อันนี้นี่นี่พวกนี้พวกนี้
อ่าต้องบอกก่อนว่าซุปอ่ะมันจะไม่ใช่แบบต้มแซ่บหรือต้มยำปกตินะเพราะว่าเป็นเป็นซุปที่เอาเคี่ยวเอา
อ๋อไม่ใช่เลยครับ
body
ใช่ครับ
แล้วมาทำซุปอีกทีนึง
ถูกถูกต้องถ้าเป็นของอิสลามนะ
ใช่
โอ้
โฮกไหมโฮกไหม
อืมผมเลือดร้องเลยว่ะ
เจอของจริง
เฮ้ยถ้าใครมาที่นี่นะเนื้อน่องลายป่ะอันนี้
ผมว่าใช่
โคตรดีแล้วดูเขาใช้เนื้อแบบนี้หมดเลยนะพี่เห็นป่ะ
เออพวกนี้มันจะตุ๋นมันมีเอ็นแทรกไง
ดูเลย
เส้นเล็ก
ใช้ได้ว่ะ
เตี๋ยวแกงก็น่ากิน
โอ้โหมันฉี่ไปอีกในใจผมนะนึกว่าจะใกล้เคียงกับป๊อกป๊อกของคุณลุงสมหวัง
อ่าไม่ใช่
ฉีกไปอีก
ฉีกไปอีกมะนาวต้องไหมหรือว่าเอาเปล่าๆก่อน
ฉีกไปอีก โอ้โหเฮ้ยพี่แสดงว่าก๋วยเตี๋ยวแกงมีหลายรสชาติว่ะ
หลายรูปแบบไปอีกใช่ไหม
ใช่ครับถ้ากินถึงตรงนี้นะผมว่าใช่แล้วมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายรสชาติเลย เฮ้ยใช้เส้นเล็กอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไปเล่น
มันไม่ใช่เส้นเล็กที่เราเคยกินอ่ะ
ไปอีกเหรอไปอีกแบบเหรอ
ใช่พี่
ผมมันตักเลยว่ะ
ทั้งรสสัมผัสมันทั้ง
เพราะคนอือหือแปลกๆไง
ทุกอย่างของมันอ่ะมันมันเหมือนไม่ใช่ที่เราเคยกินอ่ะพี่
อืม
ไม่ใช่เลยโอ้ร้านแรกมูฮัมหมัดเล่นเขาให้แล้ว
ไม่ใช่ เหนียวนุ่มไม่มีตรงกลางไม่มีแกนกลางเลยเหนียวนุ่มทั้งเส้น
ใช่ ใช่ครับแล้วเส้นมันใหญ่ๆนะ
เส้นใหญ่แล้วเหนียวนุ่มทั้งเส้น
เอาเนื้อเข้าไปด้วยนะอันรอบนี้เอาเนื้อเข้าไปด้วยนะ
ได้ฮะ ผมว่าเอาเนื้อเข้าไปด้วยตายแน่
อืม โอ้โหโอ้โหถึงว่าทำไมบ่ายแล้วหมดเลยโอ้ยอะ
ทำไมหมด ต้องคารวะเลย ดุจริงว่ะ
มากเดี๋ยวลูกชิ้นลูกนี้เสร็จปุ๊บผมให้คุณลุยนะ
ผมเอง ได้ฮะ
ชิมมันทุกอย่างนะไม่แปลกใจว่ะเยี่ย
ทำไมมาไม่ทัน
โหดมากโหดมาก
นี่มันต้องเอาแบบเนื้อเน้นๆมาเลย
เน้นๆเลยครับอันนี้
สองชิ้นเน้น
นี่ครับดูนะเนื้อ ทางหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะว่ากะเพรามีหลายทางนะ
ไปอีกทาง
หรอ
ไปอีกทาง
ไปแบบอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนกะเพราปกติ
หรอด้วยความที่เนื้อเขาป่ะ
น่าจะใช่ กับวิธีการผัดด้วยผมกำลังจับหลักอยู่เนี่ย
เนื้ออร่อยมากเนื้อแบบอร่อยมากๆ
กำลังจับอยู่ว่ามันมันไปยังไงวะ ไม่ใช่กะเพราธรรมดา
ไม่ใช่ไปอีกแค่
แม่งฉีกไปอีกว่ะ
หรอ
เออเนี่ย ผมว่าเนื้อแม่งหอมเลย
ใช่ป่ะ
อืม
คุณชิมก๋วยเตี๋ยวแกงก่อนเนี่ยเพื่อนมันข้นมากๆอะข้นมาเลยอะพอคุณ
ข้นมากแล้วเล็กนะไม่มีตรงกลาง
ใช่ครับ พอคุณกินเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวให้คุณได้ชิมน้ำตามอีกที
กลิ่นมันเนื้อถูกกลิ่นมันเนื้อป่ะ กลิ่นมันเนื้อแม่งอยู่อยู่ทั่วปากเราอะตอนเนี้ย
โอ้โห ดอกนี้แหละดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ โอ้โห ดีแบบดีมากดีมากๆก่อนที่ไปนี่คุณซดนี่ล้างปากสักนิดนึง
ไอ้เหี้ย ได้อะ ล้างคอนิดนึง
ล้างคอล้างล้างคอนิดนึง
Body หนาตึบเลย
หนาตึบ body หนาตึบครับ
อย่างที่ผมบอกทีแรกอ่ะแม่งไม่ใช่แบบต้มยำหรือต้มแซ่บแบบที่เราเข้าใจเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อันนี้เป็น body ที่แบบกั่นมาแล้ว
ใช่บางทีอะต้มยำของเราอะถ้าตามที่เคยชิมใช่ป่ะเราจะเข้าใจว่าเราอะเอาแค่กลิ่นสมุนไพร
อืม
ในน้ำถูกป่ะแล้วก็เอาพวกเนื้อสัตว์เข้าไปนิดเดียว
อืม แต่นี่ไม่ใช่
นิดเดียวแต่อันเนี้ย
body ตึบเลย
เขาทำคล้ายๆน้ำก๋วยเตี๋ยวเลย
อืม
ที่เอาแบบความข้น
มันเหมือนว่า
ของไขกระดูกมันอะ
ข้นพวกมะเขือเทศไขกระดูกอะไรต่างๆมาโหซดน้ำก็เพลินแล้ว
อืม เนาะแล้วหลังจากนั้นครับอยากให้คุณได้มาลองชิมเอาก้อนใหม่ไปเลย
โหดว่ะ ได้ครับก้อนใหม่ไปเลย
โอ้โห
ก้อนนี้แล้วกันแล้วตักแบบรู้มากเอาเอ็นไปด้วย
โอ้โห
ครับลูกครับดอกอะ
เอานะร้านนี้นะ
ไปนะ
โอ้โหแม่งเต็มเต็มว่ะพี่ <laughs> ยิ้มเลยอ่ะ
ไอ้เจ้าโหดจริง
โหดมาก
หืม
โหดจริงเนอะ
เฮ้ยเขาตุตุ๋นเนื้อเก่งมาก
ใช่
เนี่ยผมซดอีกแล้วนะละไม่ได้นะ
ซดอีกใช่ละไม่ได้ครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าคุณละเมื่อไหร่เนี่ยจบเลย
โอ้โหด โหดจริง
เพลินลูกชิ้นเพลินอีกครับผมไม่จะบอกให้
แต่ผมอะต้องให้คุณวิเคราะห์กะเพราอะ
ผมขอลองหน่อย
ผมหาคำไม่เจอ
ผมขอลองนิดนึงครับกะเพรา
มันไม่ได้หอมฟุ้งแบบกะเพราที่เราเข้าใจอะ
อ่าครับ
เหมือนกันงงเหมือนกัน
อืม
หาไม่เจอหรือว่าว่าเราจะเทียบกับอะไรได้
อืม
หาคำไม่เจออะ
เออว่ะอืม
หาคำไม่เจอ
มันเป็นกะเพรานะแต่ว่าแบบมันมีความหอมบางอย่างที่มันมันมาคู่กับกลิ่นกะเพราอ่ะแต่ที่รู้ๆคือ
อืม เนื้อ
กลิ่นเนื้อมันหอมมาก
เฮ้ยแต่กะกะเพราอ่ะเป็นเหมือนกันว่าหาคำไม่ได้ไม่เจอว่ามันจะควรจะเป็นเขาเรียกกะเพราอะไรวะ
ไม่แน่ใจว่ะถ้าอย่างนี้นะเขาผัดแบบเออว่ะเฮียแม่งแต่มันอร่อยอะ
อร่อย
นะขออีกทีนะ
ได้ผมว่านึกไม่ออกเพราะแม่งเหมือนมิติใหม่ของเรา
โอ้ดี
จะไม่รู้ว่าทางไหนด้วย
เฮ้ยดีสุดยอดครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนต้องแบบขออีกทีนะไอ้เหี้ยแม่งคือกะเพราทางไหนวะ
หรือว่าพอกินเข้าไปแล้วกลิ่นเนื้อมันมันตีขึ้นมาแล้วมันไปผสมกับกลิ่นกะเพรา
ทำให้มันนำกะเพราไปหน่อยแต่เราเราจะได้กลิ่นกะเพราตอนเราเคี้ยว
อืม ใช่อืม
เป็นไปได้
บางทีเรากินกะเพราเนื้อสับอะ
หอมอีกแบบ
อืมเราหอมอีกแบบนึงเป็นไปได้
อืม
ร้านนี้ผมขอบอกก่อนว่าไม่รู้จะแนะนำอะไรเพราะว่าไอ้แม่งได้หมดเลยว่ะ
แนะนำอย่างเดียวคุณมาให้ทำซุปเนื้อแล้วกัน
ใช่คุณมาให้ทานพวกเนื้อต่างๆก็พอ
อืม
นะครับที่สำคัญเนี่ยถ้าของกินเล่นเนี่ยให้ผมแนะนำนะ
อืม
ผมอยากให้คุณได้ดื่มด่ำกับไอ้
สเต๊ะ
สเต๊ะเนื้ออันนี้คือข้อที่คุณควรระวังว่าจะลืมสั่งเลยนะ
ครับ
สำหรับมูฮัมหมัดรสเด็ดร้านเพื่อนเราเองเปิดร้านแรกนะ
อืม ครับ
ร้านที่สองไหมคุณ
ฟาติมาอะไรนะอะไรนะ
ผมอยากจะลองฟาติมาไม่รู้ว่าฟาติมาหรือฟาติมะแต่ร้านอยู่ริมคลองเลยเราจะตามไม่รู้ว่าเส้นเลียบคลองเนี่ยมีกี่ร้านหรือว่าจะมีร้านไหนอีกที่เป็นแบบหนองจอกคลองสิบสาม
อ่า ได้หมดนะ
เนี่ยเส้นพวกนี้
ได้ได้
เดี๋ยวผมขอไปตามล่าก่อนอีกสักร้านสองร้าน
อืม
แล้วเดี๋ยวว่ากัน
ได้
ไปไปร้านสองไปพี่ ร้านที่สองครับผมเป็นร้านที่อยู่แถวแถวคลองสิบสามเนี่ยแหละ
อืม
จริงๆเนี่ยข้ามฝั่งไปเนี่ยกลับรถปุ๊บเนี่ยเป็นร้านมูฮัมหมัดรสเด็ดเลย
อืม
ที่เรากินเมื่อสักครู่นี้
ครับ
นะครับผมแล้วก็ข้ามฝั่งมาอีกกลับรถมาอีกเพื่อกลับมาฝั่งนี้มีอีกร้านหนึ่งที่คนแท็กเราเยอะเหมือนกันพี่ร้านนี้
ฟาติมะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะรวมสองร้านที่เป็นแบบร้านข้าวหมกของอิสลามเนี่ยเอาไว้เลยสองร้านนี้
อ่า ร้านนี้ซุปเด็ดไหม
ไม่รู้พี่ตอนนี้ไม่รู้เลย
เขาแท็กว่าอะไร บอกว่า
ให้มาร้านนี้ข้าวหมก
อย่างเดียวเท่านั้น
ข้าวหมกเพราะว่าเรากินข้าวหมกไง
อ่า เรามีซีรีส์พวกข้าวหมกอยู่
ใช่เราชอบกินข้าวหมกซุปหางวัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่แยกเราจะให้สองร้านนี้อยู่ด้วยกันในคลิปเดียวเลยเพื่อจะได้ดูว่าใครถนัดร้านไหน
อืม ครับ อืม
หรือสไตล์เป็นยังไงแต่ร้านนี้น่าจะดูบ้านๆกว่าเพราะว่าทำในบ้านด้วยไง
อ่า อ่าเดี๋ยวเราดูไป
อ่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไปไปไปพี่
เตี๋ยวกะทิเรามีว่ะ เตี๋ยวแกงเนื้อ
ไม่ใช่ฟาติมาฟาติมะ
มะ มะกะ อะไรอย่างเงี้ย
มะที่แปลว่าแม่หรือเปล่า
อ่ะมะกะแปลว่าพี่พี่ใช่
พี่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวซุปหางวัวอาหารตามสั่งแต่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรรู้ป่ะพี่ที่เด็ดๆของเขาเว้ย
อะไร
ที่เซอร์ไพรส์มากกะเพราเครื่องในไก่
อ่าผมผมจองนะ
แล้วก็ปลาดุกผัดฉ่า
ปลาดุกมาไง
นี่แกงป่าผัดเผ็ดนี่
เฮ้ย
<laughs> สะเด็ดน้ำมันไก่
ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งจำไม่ได้ล็อกนี้
ที่วันนี้ก๋วยเตี๋ยวกะทิเราคงไม่แล้วนะ หรือว่าคุณจะลอง
ผมไม่อยากได้ก๋วยเตี๋ยวกะทิว่ะคือก๋วยเตี๋ยวกะทิเนี่ยไม่รู้นะเดี๋ยวอาจจะลองดูแต่ว่าผมเนี่ยอยากจะกินข้าวหมกแล้วก็เมนูแนะนำเลยกะเพราเครื่องในไก่หรือแต่ผมต้องเอาซุปให้ได้ไม่ว่าจะซุปอะไรแล้วแต่
อ่า ผัดเผ็ดปลาดุก อ่าโอเค
วันนี้ผมต้องเอาซุปให้ได้เพราะเพราะว่ามูฮัมหมัดเนี่ยเราพลาดซุปเนื้อไปแล้วแต่ว่าซุปไก่เนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าคุณห้ามพลาดซุปด้วยประการทั้งปวง
ต้องล็อกไว้เลยเพราะว่า ครับ
เอางี้เราขอรอโต๊ะก่อน
ได้
ช่วงเที่ยงเนี่ยตอนนี้คนเยอะ
อืม
พอสมควรนะครับไปไม่ต้องอะไรเยอะครับข้าวหมกไก่เลยครับ
อ่า เขามีหมก อ่า หมกไก่
ข้าวหมกไก่เลยครับหมกไก่หนึ่งนะ
หมกไก่หนึ่ง เอ้ย มันมีซุปเนื้อกับซุปหางครับ
เฮ้ยเฮ้ย
หรือว่าปน
ต้องผล
เขาได้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะผมผัดฉ่าปลาดุกก่อนละ
อ่า งั้นเอากะเพราข้างในให้กูด้วย
ผัดฉ่าปลาดุกนะ
กะเพราข้างในครับ
ปลาดุกหนึ่งกะเพราข้างใน
พี่ครับ ไอ้ซุปเนี่ยปนได้ไหม เนื้อกับหาง
เพรา
อ่าซุป
หรือว่าต้องแยก
ซุปของเรามันจะทำเป็นเซตไว้อยู่แล้วครับ
อ๋อ ทำเป็นเซต
สองเลย
เอาซุป
กะเพราข้างในราดข้าวหรือว่าราดข้าวราดข้าว
ราดข้าว ราดข้าว ราดข้าว
แล้วก็ซุป
เนื้อหนึ่ง หางหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วนะ
คร่าวๆนี้ก่อนไหม
เอาข้าวๆอย่างนี้ก่อนเพราะว่าที่นี่เขาบอกเมนูแนะนำเนี่ยคืออันนี้เลยผมบอกเลยว่าเราอย่าฉีก
ได้ ได้
เพราะว่าไบเบิลเขามาแล้ว
เขามีไบเบิลแล้ว
นะเขามีไบเบิลแล้ว
โบกเลยโบกเลย
เดี๋ยวให้บังเก็บชามสักแป๊บหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าร้านที่สองเราจะมีรสชาติแตกต่างกันไหมอย่างไรเพราะอยากรู้เหมือนกันกะเพราเครื่องในโหเด็ดขนาดเป็นเมนูแนะนำนะพี่
ได้ ชูแล้วชูแล้วมา นี่กะเพราข้างในไก่ ข้าวหมก โอ้โหน่ากินว่ะอ่ะ
นี่แหละไอ้ดุกอุ้ยนี่แหละ
ดูอุ้ยดูอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยดูอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ข้างในไก่น่าลุ้นไม่คุ้นไม่คุ้นอันนี้คือกะเพราข้างใน
กะเพราเครื่องในไก่ที่เป็นเมนูแนะนำด้วยนะ
ครับ ถ้าเป็นทางบ้านเราอ่ะเราจะเรียกว่าผัดพริก
ผัดพริก
นะ
เออใช่
ใช่ใช่
แล้วข้าวหมกตรงหน้าคุณครับ
ครับผม
ตรงนี้มี
จิ้มซีฟู้ด
เนอะ
เขาเรียกว่าพริกปั่นนะ
เออใส่
สะโพกมาเต็มๆคุณลอง
เต็มๆนะอันนี้ของแท้เลยนะ
confirm ให้หน่อยว่าหอมไหมปกติเวลาเราจะกินข้าวหมกเราจะดมก่อน
ตอนนี้เนี่ยผมมีภูมิแพ้นิดๆด้วยนะ
อ่า
ถ้ามันทะลุจมูกมันจะแสดงว่าใช่นะ เฮ้ยกลิ่นได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอชิมเลยดีกว่า
อ่า
เพื่อไม่ให้เพราะถ้าชิมอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวไอ้นี่ drop จำที่เราไปเดินแบบนครได้ป่ะ
อ่าได้
แล้วข้าวหมกพวกนี้จะอยู่ตามตลาดที่เป็นคนมุสลิมขายอ่ะ
อ่าเข้าใจละ ตรงไอ้ตรงก่อนถึงวัดพระธาตุอะมันจะมีชุมชนมุสลิมอ่ะ
ใช่อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเนี่ยแหละรสชาตินี้เลยพี่ รสชาตินี้เลยแล้วข้าวจะไม่ร่วนนะข้าวจะออกเป็นแบบติดไม่เชิงแฉะว่ะไอ้เหี้ยแต่บอกไม่ถูก
แต่เรียงเม็ดอยู่นะถ้าถ้าดูถ้ามองเห็นในเนี่ย
ใช่ มันไม่ใช่แฉะอะแต่ว่ามันเป็นนุ่มๆมากกว่า
อ่า
หืมไก่หอมไก่หอมเลยครับเดี๋ยวผมขอกินแบบอย่างนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
เฮ้ยข้าวหมกเพลิน
เพลินไวอีกเลย
มันเป็นข้าวหมกแบบเรียบง่ายอ่ะ
อืมข้าวหมกบ้านๆไหมหรือว่าไม่ใช่บ้าน
จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามันก็มีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมันเพลิดเพลินอ่ะเอางี้ผมขอก่อนนะชิมซุปก่อน
ได้ครับ
ซุปที่นี่จะเป็นออกแนวแมงไม่ใส่เว้ยเฮ้ย
ไม่ใสครับไม่ใสยังไงก็ไม่ใสของ
น้ำก่อนแล้วกันขอน้ำก่อน
ได้ครับ
ไม่สั่งไม่ได้ครับ
ไม่สั่งไม่ได้นะ
ไม่ได้
พี่บ่าว confirm นะ
ผมบ่าวอีฟ confirm นะครับ
ครับ
ไม่สั่งไม่ได้ครับแล้วดูเนื้อเขามาเต็มๆเดี๋ยวขอชิมเนื้อสักนิดนึง อืม confirm หนึ่งเสียงครับไม่สั่งไม่ได้ครับซุปเนื้อผมบอกเลยว่าคม
โอ้โหแล้วคุณยิ้มมาเลยอะคุณพอคุณชิมแล้วคุณยิ้มมาเลยอะ
คม อือถ้าเป็นมีดก็คือดาบซามูไรนะคมกริบ
ดาบซามูไรคม
ไม่มีอ่อนข้อ โอเค หอมเออมันจะมีหอมเจียวถูกป่ะถ้าอย่างนี้
ใช่ครับหอมเจียว
ทั้งหอมใหญ่สดทั้งหอมเจียวทั้งเครื่องการหมักของเขาผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งซุปที่ตาตึง
พลาดไม่ได้นะ
คม
ถ้าคุณ confirm นี่คือพลาดไม่ได้
คมคมเพราะฉะนั้นผมขอมาที่ตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าใช้น้ำเดียวกันหรือเปล่าด้วยนะเนี่ย
ผมว่าน่าจะน้ำเดียวกันว่ะ
เนอะ คนละแบบว่ะ
คนละแบบ หรือว่าอันเนี้ยมันจะนัวๆกว่าเพราะว่าด้วยมันเนื้อมันจะแตกลงไปง่ายกว่าหนังมันจะมันจะแข็งๆมานะใช่ป่ะ
เฮ้ยคนละรสชาติเลยพี่
เหรอ
เออ โอ้คนละรสชาติ
เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกเราขอปนเขาบอกไม่ได้มันแยกกัน
ใช่
ต้องชิมเลยว่ะ
เฮ้ยคนละแบบอันนี้จะนวลกว่าออกนวลๆอันนี้จะออกคมๆแหลมๆมีรสเปรี้ยวมาให้ได้เราสัมผัสกันเว้ย
อ๋อผมเข้าใจแล้วอันเนี้ยจัด
จัดกว่า
เปรี้ยวกว่า
ใช่
หอมมะนาวแต่อันเนี้ย
นวล
นวลกว่า
นวลและหอมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ไหมว่าเราจะกินมันยังไงดีวะ โอ้โห
อ๋อ
ดูดิ
โหจริง
โอ้โห
ซุปหางวัว
ไอ้เหี้ยไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ยหมายถึงเวลากินเสร็จแล้วเนี่ย
ก็กระจายไปตามเส้นเลือด
ต้องลองว่ะ อือ
อร่อยตัวเด้งตัวมึงเด้งเลยนะเมื่อกี้
ซุปหางแม่งสุดยอดพี่ อื้อหือหอมมากโคตรดีเฮ้ย ไอ้เหี้ยใครสายซุปหางวัวไม่ควรพลาดว่ะร้านนี้ไม่ควรด้วยประการทั้งปวงว่ะผมบอกให้คุณอันนี้ไข่ปลาดุกเหรอ
เฮีย ว่าใช่
น่าจะใช่นะ
แต่มันมันเป็นปลาดุกน้ำจืดตัวมันจะเล็กหน่อย
ถ้าเป็นทีเด็ดผมขอเลยครับแล้วเราต้องกินทั้ง
เครื่อง
เครื่องครับ
มันจะมีกระชายมีพริกหยวกพริกไทยอ่อน
คือกินให้ครบอ่ามีใบกะเพราด้วยนิดหน่อยนะครับแล้วก็พริกหยวกแบบนี้เนี่ยถ้าในทางเสื้อมือสองเขาว่าเหมากระสอบ
ครับ เหมากระสอบใช่
เปิดกระสอบหัวกระสอบเลยอันนี้เราใส่
แล้วนี่คุณเล่นหัวเลย
หัว
แล้วเดี๋ยวคุณค่อยโปรยหางเอา
ใช่ครับถ้าหัวกระสอบมาดีนะกำไรละ
ครับกระสอบนี้เราเราเปิดฟรีละ
เกลือหรือเปล่า เกลือหรือเปล่าดู อืม คมเฮ้ยพี่โคตรดี
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยแต่มันดูหน้าตามันเรียบๆเลยนะ
ไอ้แค่แต่พอว่ะ พอแบบพอเลยอ่ะเฮ้ยนี่ดีมากว่ะโหสองร้านนี้แม่ง
อืม
เดือด อืม
เป็นร้านที่มีรสชาติทั้งคู่
อืมผมขอมาที่นี่ครับอันนี้เนี่ยจัดจ้านคือมันเป็นรสชาติที่เราเข้าใจได้ง่ายอ่ะโอ้ ดี
ดุ กระบี่คม
คมครับคมกริบเลยผมบอกให้เครื่องในตรงนี้น่าจะเป็นเอ่อ
นั่นเลยฮะนั่นเลยครับ
เมื่อกี้ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นหัวกระสอบอันนี้คือ
เมื่อกี้คุณกำไรแล้ว
ท่วมแล้วท่วมแล้ว
คุณโปรยเนี่ยโอ้โหแมตช์นี้แมตช์นี้ถือว่า
ขึ้นเลย ท่วมแล้ว
ถือว่าเข้าโกดังเช้าเนี่ยคุ้มละ
เช้าเช้าคุ้มเลย หมูดีตอนแรกเอามาวางยังคิดว่าที่มันจะไปประมาณไหนวะ
ดูมันดูธรรมดาเนี่ยมันดูเรียบๆอ่ะ
โหแต่บ้างดีอันนี้คุณต้องสั่งคุณมา
เพราะเมื่อวานเราเราก่อนนี้เรากินไอ้ข้าวหมกที่มูฮัมหมัดอะ
เป็นอีกแบบเลยพี่
ข้าวไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนคือตอนนี้อย่าเอาที่อะไรไปเทียบอะไรนะ
เนาะ อ่าไม่เหมือนกัน ยิ่งกินยิ่งอร่อย
ใช่มันจะเพลินเว้ยพี่รสชาติเนี้ยเหมือนที่ผมบอกคล้ายๆเรากินแบบว่าของเจ้าที่ในตลาดเช้าอ่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยเราจะเจอ
วันนี้ผมได้มันอะได้ได้เอ็นอะโอ้
เนี่ยเอ็นเนี้ยใช่ เป๊ะ โคตรดีผมบอกให้
เฮียเอ็นโคตรดีเมื่อกี้
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมบอกดีมาก
เฮ้ยเราไม่เราไม่ค่อยได้เห็นหางวัวมันใหญ่ขนาดนี้นะ
เนี่ยเต็มเต็มชิ้นเน้นๆ
มันจะกลมกว่านิดนึงนิดเดียว
กลมกว่านิดเดียว
ผมไม่รู้ว่าเพราะหางมันหรือเปล่าไงก็หางมันอาจจะ
ไม่แน่ใจแต่ว่ารสชาติมันจะต่างกัน
แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าหยุดซดไม่ได้
ใช่ครับ แล้วสงสัยมันจะมีคนชอบกินพวกปลายหางพวกนี้ป่ะ
เออเอ้ยเวลามันกินซุปหางมันกินปลายปะ
ใช่ป่ะ ไอ้แค่ผมจำไม่ได้ว่ามันไม่ค่อยได้กินอะ
เออกูกูก็ไม่ค่อย
แต่คงกินหมดแหละผมดูทรงแล้วน่าจะกินหมด
โอ้ยแต่ปลายเนื้อมันเยอะ
ใช่ผมว่าน่าจะกินหมด
เนื้อเยอะแล้วมันน้อย
ใช่เลย
เห็นไหมเพราะไอ้ตรงตรงบ้องบ้องเนี่ยมันเยอะ
ใช่
แต่เนี่ยเขาตุ๋นจนมันมันละลายเป็นไอ้นี่หมดแล้วนะ
แต่ว่าตุ๋นโหดมาก
รู้ว่ามีแฟนคลับแน่หางปลายเนี่ย
โอ้โหยิ่งกว่าแฟนคลับผมบอกให้
ท้องปลาดุก
ทีเด็ดครับนี่แหละหัวกระสอบ
หัวกระสอบของจริง
เอาไปเลยครับ หัวกระสอบครับ
อืมผัดชา
ดีมากโคตรดี
ใช่
นี่คุณกินอันนี้เพลินมากเลยเว้ย
แต่ไข่แม่ง
อันนี้โคตรเพลินอ่ะ
ทอดมากรอบๆมันจะหอมเลยเว้ยเพราะมันเป็นเม็ดๆข้างในอ่ะ
ใช่
เพียงพอ
พอเลยและอันนี้ครับผมบอกเลยยิ่งกว่าเพียงพอครับ
ต้องเครื่องมันมาด้วย
เออ
มันผัดคล้ายๆกันเว้ยมันเป็นทางเหมือนผัดฉ่าเหมือนกัน
คล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่ว่ารสชาติจะฉีกไปอีกเว้ยพี่
ผัดฉ่าข้างในอะ
อีกนิดนึงคุณจะรู้ว่าคนละแบบอีก
อันนี้มีความกะเพรา
ใช่
แต่รูปลักษณ์ไม่เหมือนกะเพรา
อ่าแต่ว่ามีความเป็นกะเพรา
เนี่ยหมดแล้ว
นะ
โอ้ดีนะ
ดีร้านนี้ดีเลย
อื้อหือเหมือนเดิมใครชอบกะเพราแบบบ้านๆง่ายๆ
ใช่
แต่รุนแรงนะ
ดีแบบดีเลย
โอ้
โคตรดีคือสองร้านที่เรามาเนี่ยคนละรูปแบบเลยนะผมบอกกันนะร้านนี้เนี่ยถ้าอยู่ใต้เนี่ยเขาเรียกมีความแบบบ้านๆกว่า
อืม บ้านกว่า
รสชาติคุณจะรู้สึกว่าคุณเหมือนมากินอาหารตามสั่งแถวบ้าน แต่เป็นอาหารตามสั่งแถวบ้านที่อร่อยมาก
อ่ะใช่ อืม
ส่วนมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นร้านอาหาร
เป็นร้านอาหารขึ้นมาแล้ว
เป็นร้านอาหารขึ้นมาหน่อย
อืม
ด้วยรูปแบบการเสิร์ฟรูปแบบร้าน
และรูปแบบของ
รสชาติ
แล้วก็เนื้อด้วยเนื้อที่หั่นมาจะมีรูปแบบมากกว่า
ใช่ วัตถุดิบที่ให้มา
อืม
มูฮัมหมัดจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่ามันมีความเป็นแบบบ้านๆแต่รสชาติรุนแรงคือ
อืม โอ้ บ้านกว่า โหดโหดมาก
ผมบอกเลยว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ได้ต่างกัน
ครับ
ต่างกันแค่วัตถุดิบกับรูปแบบของร้าน
ผมว่าร้านเนี้ยเก่าแก่
เก่าแก่แน่ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีอะ
ผมว่ามีว่ะ
ใช่ป่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าเราได้ข้อมูลมันนี่คือรุ่นสองนะรุ่นลูกนะ
อ่าอ่าที่เราได้ข้อมูลมานะ
ใช่ยี่สิบกว่าปีแน่ถ้าตรง
ไปดื่มด่ำกับรสชาติกันก่อนไหม
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกที
ได้ได้
ได้
ไปไป สองร้านนี้ผมบอกเลยว่าแนะนำเหมือนกันทั้งคู่
ครับ อืม
ใครผ่านไปผ่านมาช่วงรังสิตคลองเนี่ย
สิบสาม
คลองสิบสาม
แล้วก็ไอ มูฮัมหมัดเนี่ยเลยจากคลองสิบสามเนี่ยไปประมาณสักห้าร้อยเมตรเอง
ไปฝั่งนู้น ใช่กินได้สองร้านเลยผมว่าสองร้านสองสไตล์เหมือนเราฟังเพลงคนละแบบอะ
อืม
present คนละแบบเพลงร็อกเหมือนกันแต่ว่าอีกวงหนึ่ง present แบบนี้อีกวงหนึ่ง present แบบนี้
ครับ ครับ
อย่างนี้เลยให้นึกภาพอย่างนี้เลยนะหนังบู๊บู๊เหมือนกันแต่บู๊คนละแบบเนี่ย
อืม อ่า
ให้นึกถึงอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองร้านนี้คุณสามารถแวะมาลองได้เลยแต่ว่าช่วงเที่ยงเนี่ยทั้งสองร้านจะ
ครับ แน่นหน่อย
แน่นหน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
แต่อย่างมูฮัมหมัดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าหลังเที่ยงหรือบ่ายเนี่ย
จะหมด
ซุปหมด
ใช่ครับก็จะหมดแล้วส่วนร้านนี้เนี่ยอาจจะมาลองดู
เราจะพลาด ครับ
หน่อยว่าอะไรหมดหรือเปล่าแต่ว่าเรามาช่วงสักเที่ยงก็ยังไม่หมดนะ
อืม ครับเที่ยงกว่าๆได้อยู่
ลองดู ลองดูสองร้านครับที่เราตะลุยกันเพราะว่าถ้าสามร้านห้าร้านเนี่ยโหใช้เวลานานนาน
อ่า แล้วแน่นด้วย
เพราะ ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มสตาร์ทที่สองร้านก่อนแต่ว่าถ้า
ครับผม
location ไหนเนี่ยที่มันอยู่ติดกันเนี่ยเดี๋ยวไม่แน่ลุยสามร้านห้าร้านเลย
อืม อ่าได้ดีเลย
เป็นไปได้เป็นไปได้เนอะโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ไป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 
ครับ ป่ะป่ะป่ะ